แอโร่ซอฟทุ่มเทเพื่อคนไทยช่วยกิจการไทยรายย่อยโปรโมทฟรีไปแลกกันเลยตาภาคใต้
ร้อยทีปิงของฝากจากสตูลจำหน่ายขนมพื้นเมืองอาทิเช่นขนมผูกรักคุกกี้ซอสไซสับปะรดขนมปากการังคุกกี้ถั่วลิสงลูกกอจำหน่ายนารานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรปากปิงจังหวัดสตูล ปลาตอยปลาดุกรากลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรอินทรีย์บ้านพังแปดหมู่ที่4ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนางจังหวัดสตูลปลาดุกรายำสมุนไพรอาหารจากภูมิปัญญาชาวบ้านหอมอร่อยรสชาติละมุนลิ้น บริษัทแม่ทมของอร่อยจำกัดจัดจำหน่ายสินค้าแปรรูปจากมะม่วงเบาเช่นมะม่วงเบาแช่อิ่มมะม่วงเบาแช่อิ่มอบแห้งช่วยเหลือเกษตรกรไทยอนุรักษ์พืชท้องถิ่นภาคใต้จำหน่ายหน้าร้านร้านแม่ทมมินิมาร์ทอำเภอเมืองจังหวัดสตูล Just Honey จากเดวิโชฟาร์มผึ้งสตูลสบตจำหน่ายน้ำผึ้งป่าจากแดนใต้แท้100%จากต้นยางพาราพลิใบอ่อนมีทั้งแบบขวดและแบบยกรังพร้อมทานเดวิโชฟาร์มผึ้งสตูล
โฆษณาฟรีจากแอโร่ซอฟแฟนบอลชาวไทยช่วยกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายรายเล็กๆกันด้วยนะครับ